ปู ปู เออ เก็บเนี่ย อุ้ยเพื่อ อืม ลูกนี้เป็นตาหวานดีเนาะ อืมพี่น้อง แมงก็บ่มี อืม น้องแมวก็มาด้วย <laughs> น้องแมวก็มาด้วยจ้า นี่น้องแมวน้องบีมก็มาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้แม่พึ่งพาเพื่อนๆมาอยู่ที่สวนพุทรานะคะของพี่สาวของแม่พึ่งเองจ้าดูพุทรา ลูกดกมากค่ะเพื่อนๆทั่วไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยนะคะมีแต่ลูกพุทรานะคะช่วงนี้ อู้อู้ อู้ดกทุกต้นเลยเยอะมากค่ะ มีแต่ลูกเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะเดี๋ยววันนี้แม่พึ่งจะมาเก็บนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเก็บไปด้วยกันจ้ะ พุทราเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห ลูกทั้งนั้นเลยจ้ะดกมาก อือหือ เป็นพุทราสามรสจ้ะ เราก็จะไม่เก็บ อ่าแบบว่าจนเขา เขียวจนเกินไปเนาะเราก็จะเก็บแบบ เหลืองๆ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเก็บได้นานจ้ะ ลูกสวยๆเลยค่ะ เนี่ยไอ้กิ่งเนี้ยมันดกแต่ว่ามันโหนนั่นเกินตัวมันหัก เออเนี่ยบันไดเดี๋ยวไปเก็บเองนี่นี่ขึ้นบันไดอยู่เนี่ย พุทราดกมากโอ้โห เยอะมาก โอ้ อือหือแบบ โอ้ยพอนั่นหน่อยมันร่วง เยอะมากค่ะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราจะนำไปรวมก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเก็บใหม่ โอ้ พุทรา เยอะมากเก็บแป๊บเดียว สามคนสี่คน นี่ พุทราป้ากำลัง แพ็คใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโล อยากได้สองกิโลอะไรเนาะเอาพุทรามาส่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไม่เพิ่งเอาพุทรามาส่งน้องแหวนจ้าออเดอร์ห้าสิบบาทสองโลให้
จ้า
พุทราของพี่สาวเด้อไม่ใช่ของแม่พึ่งดอก อู้ดูผัก
ลูกเยอะนี่
อู้เยอะมาก เต็มสวนน่ะ
ปลูกได้หลายต้น
โอ้เป็นไร่ ไม่ใช่หลายต้นมันเป็นไร่ <laughs> เออ
จ้า
ขอบคุณค่ะโอ้ยผัก ตอนนี้ผักที่บ้านเราก็มีเยอะอยู่
โอ้ยน่ากิน
<laughs> เออดูพริกดูโอ
พริก
ของพี่ก็มีโอ้ของพี่สาวนะก็มี
<laughs> อ๋อ
ผักสลัดขายดีไหมคะช่วงนี้
ขายดีจ้ะ
ช่วงเทศกาลเนาะ
ใช่ อืมไม่เทศกาลก็ขายดีนะพี่พึ่ง
เออ ใช่แต่
เพราะว่าทุกวันนี้เขาเริ่มกินเอ่อสลัด
อืม
ปกติจะขายแบบนี้เอ่อลูกค้าจะไม่รู้จัก พอเขาเริ่มได้กินหนึ่งครั้งสองครั้งปุ๊บเขาก็จะมาซื้อ
อันนี้เขาเรียกสลัดอะไร
อันนี้ green cos
กรีนคอร์สโอ้พี่บลูพี่บลู <laughs> ยังไม่ยังไม่โตแต่กินได้แล้ว
อีกอันหนึงมันจะเป็น baby cos มันจะคล้ายกันแต่ว่าต้นมันจะ
ที่เป็นหยิกๆ
สั้นๆ
เป็นกอกอ
ฮะ มันเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะสั้นแล้วมันจะห่อ
อันนั้น baby cos
ไอ้ที่ หนูเคยเอามาเอามาขายอ่ะ
เออ เออเห็นอยู่เห็นอยู่
มันจะคล้ายๆกัน
อันนี้ผักปลูกเองทุกอย่างเลย
จ้ะ
ทุกอย่างเลยเนาะ อู้สวยเลย อันนี้มีพอได้กินที่บ้าน อืม อันนี้ก็โตแล้วได้กินแล้วจ้ะ โอเค แต่เราจะซื้ออะไร เราซื้อผักดอง
จ้ะ
บิมบิมจะเอาอันไหน เอาอันนี้เอาอันนี้ อันนี้พี่อันยี่สิบเอาสามสิบดีกว่า
สามสิบเนาะกิน
จ้ะคิดละสิบบาทใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเค
สามสิบบาทก็เยอะนะ เพราะว่ามันเบา
เยอะเบา ไม่พึ่ง
เอาแต่สีม่วงเราเอง
เอาสีเอาสีนี้ด้วยโอ้ไม่เอาติด
ไม่เอา เขาชอบสีนี้อย่างเดียว
อืม
เอาน้ำออกก่อนถ้าไม่รดน้ำมันจะเหี่ยว
อันนี้จะเป็น อืม อันนี้จะเป็นผักสลัดของช่องน้องแวนนะคะแวนแวนเกษตรบ้านนอก ปลูกเองขายเอง สวยมาก ว่าจะไปที่สวนเดิมไม่ได้ไปสักทีไม่มีเวลายังว่าจะไปอยู่
ไป
ว่าอยากจะไปดูเยี่ยมชมสวนเขาอยู่
มันขาย ถ้าไปคือช่วงนี้ผักกำลังเยอะนะ
เออ ก็เห็นในคลิปแล้วสะอ่อน
ถ้าตัดถ้าตัดหมดแล้วมันจะว่าง
เออ ไอช่วงนี้ก็ผักเยอะ
แต่ว่าเมื่อเช้ามาแต่เช้ามาตั้งแต่หกโมง
อืมเดี๋ยวจะไปอยู่
อันนี้เคยกินอย่างอันนี้เทมไปให้ชิม
อาบิม อันนั้นที่บ้านมีที่บ้านมีโตแล้วกินแล้วซ้ำนี่แหละซ้ำต้นนี่แหละ
ฮะ โตอย่าง อันแบบนี้ล่ะ เห็นไหม
โอ้อันนั้น อันนั้นไม่ได้ปลูกอาบิมเอาตังค์สามสิบบาทให้พี่เบน
มัน
เอาพุทรามาแลกกับผัก <laughs> เปลี่ยนกัน จ้าขอบคุณค่ะ